สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว ตะข่ายใส่ฟางนะคะ แขวนไว้ให้วัวกินค่ะ ถ้าเวลาคันก็จะถูค่ะเนี่ยค่ะ เวลาหิวก็กินนะคะ คุณประโยชน์หลากหลายมากเลย ตาข่ายใส่ฟางนะคะ หนึ่งชิ้นใส่ฟางได้หนึ่งก้อนนะคะ อันนี้ที่ฟาร์มนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ถูตอนนี้กินแล้วค่ะ เหมาะสำหรับใส่ฟางให้วัว ไม่ต้องกินทิ้งกินขว้างนะคะ ถ้าใส่รางอาจจะแบบกินไม่หมดเน่าอะไรเงี้ยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้แม่ของน้องเคอร์ฟิวนะคะ เมื่อกี้กินเปลือกมันหมาก แล้วก็กินหญ้าบด ตอนนี้ก็ ย้ายมาอีกคอกมากินฟางค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คุณประโยชน์ของ ตะข่ายใส่ฟางนะคะ ที่ร้านนางฟ้ามีขายนะคะ สนใจสอบถามมาได้ค่ะ มีส่งต่างจังหวัด เก็บเงินปลายทางนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ หิวก็กิน คันก็ถูนะคะ ก็จะมีกระสอบ เนี่ยก็ใส่ฟางค่ะ กระสอบอาหาร ใส่ฟางให้วัวกิน เอ้ยวัว ใส่ฟางให้วัวถู เวลาคันนะคะ เหมือนกัน ได้ประโยชน์เหมือนกัน แบบนี้เลยค่ะ สอบถามมาได้นะคะ ตาข่ายใส่ฟาง ใส่ได้หนึ่งก้อนค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อันนี้ที่ฟาร์มนางฟ้านะคะ ก็จะมี วัวอยู่ไม่กี่ตัวค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่อง YouTube แล้วก็หน้าเฟซนางฟ้าฟาร์มฟาร์มนางฟ้านะคะ พิกัดฟาร์มอยู่ที่ตำบลโคโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาเยี่ยมมาชมกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ